สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีเช่นเคยครับ ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแบ่งปันกันนะฮะบอนสีสวยๆนะครับผมนะฮะ <coughs> เริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เป็น Volcano นะครับผมนะฮะ Volcano หน้าสวยๆนะครับ เริ่มต้นจากไซส์นี้ก่อนเลยนะฮะไซส์นี้ก็นี่นะครับไซส์นี้ได้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม กระถางหกนะครับ ลูกค้านะลูกค้ากระถางหกนะครับบึ้มบึ้มเลยนะครับ แม่พันธุ์แล้วนะ อันนี้หลอดใหม่นะลูกค้านะหลอดใหม่ของเขาครับ ต่อมากระถางนี้นะครับนะกระถางนี้ก็หน้าแจ่มเหลือเกินนะ เป็นหน้าเทพเลยนะครับผมครับกระถางนี้ได้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็แม่พันธุ์นะครับผมนะด่างดีเหลือเกินนะครับคุณลูกค้าเห็นนะครับ หลอดใหม่นะฮะหลอดใหม่อยู่ที่โคนนะโอ้โหนะครับกระถางนี้นะครับผมนะฮะได้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมนะฮะสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะฮะปล่อยแบบเอาใจเลยนะครับ ครับกระถางนี้นะครับ Volcano นะครับผมนะฮะ Volcano นะฮะสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะฮะสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับใครสนใจทักมานะครับ ครับกระถางนี้ก็อ่าสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะครับสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะเป็นตัวหน้าดำแดงเลยนะสวยมากเลยครับผมนะฮะต่อมาก็เป็นลิ้นมังกรไฟนะครับผมลิ้นมังกรไฟลิ้นมังกรไฟได้สามร้อยห้าสิบนะครับไม้ไม้ไม้หายากนะครับ ลิ้นมังกรไฟนะครับผมนะฮะเป็นบอนใบหอกนะครับ ใบหอก ต่อมาเป็นเจ้าสาวนะครับ เจ้าสาวแผงนะครับ ป้ายสวยๆนะครับ เจ้าสาวแผงนะฮะหายากนะลูกค้า ส่วนใหญ่จะเป็นชมพูป้ายแดงกันนะครับนะอันนี้เป็นเป็นอีกอะไรที่สวยงามนะครับผม ป้ายสวยๆทั้งสองต้นเลยนะครับ กระถางละสองร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ อยู่ในกระถางหกนะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับนะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะเป็นเจ้าสาวป้ายป้ายแดงนะฮะพื้นเขียวนะครับผมนะฮะจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ส่วนใหญ่เขียวแล้วก็จะเป็นคุณหญิงกันไปเลยนะ อันนี้ป้ายครับผมนะครับ ป้ายแดงมีเสน่ห์มากเลยนะครับนะจะหายากหน่อยนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ ต่อมาลิ้นมังกรไฟแล้วก็มาต่อมาก็เป็นเขี้ยวมังกรนะครับผมนะครับเขี้ยวมังกรสองร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับเขี้ยวมังกรนะฮะสองร้อยห้าสิบนะครับครับต่อมาก็เป็นกระหนกมนตานะครับผมกระหนกมนตานี่ฟอร์มเต็มข้อเลยนะครับผมนะครับได้อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับกระหนกมนตากระถางนี้นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะสวยๆนะครับผมนะครับกระหนกมนตานะครับอันนี้เป็นหน้าใหม่นะลูกค้า ครับต่อมาเป็นไม้ เอ่อไม้ด่างนะครับผมอันนี้เป็นแยกหน่อนะมีมาสองหน่อนะครับผมเป็นสะสมทรัพย์นะครับผมได้อยู่ที่ เอ่อ หน่อนี้นะครับได้อยู่ที่สองร้อยบาทนะครับผมสะสมทรัพย์นะฮะ อ้าวอันนี้ อันนี้เป็น เป็นอีกหนึ่งหน่อนะครับผมมีสองหน่อนะฮะสะสมทรัพย์นะครับอันนี้หลอด หลอดแรกครับนะอันนี้ใบที่สองมาแล้วครับผมนิ่งเลยนะลูกค้าด่างดีเหลือเกินนะครับกระถางนี้ร้อยห้าสิบบาทนะครับแยกหน่อสะสมทรัพย์นะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นเทพสายลุงนะฮะหน้าสวยๆอย่างนี้นะครับผมนะครับ นะวันนี้ได้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะหน้าเทพเลยนะครับ ครับต่อมาเป็นเศรษฐี เศรษฐีเงินล้านนะครับผมเศรษฐีเงินล้าน สวยๆกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่ เอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะฮะ ต่อมากระถางนี้นะครับกระถางนี้ก็เศรษฐีเงินล้านนะโอ้โหนี่สวยมากเลย พาสเทลสวยจังเลย นะครับเศรษฐีเงินล้านนะครับผมนะฮะแหมคล้ายปราสาทเพชรเหมือนกันนะต้นนี้นะครับผมนะครับ ได้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับนะฮะเศรษฐีเงินล้านนะครับ ต่อมาเป็นเอ่อ กระถางนี้นะครับเอ่อมณีนาคราชนะครับผมมณีนาคราชนะฮะ นะมณีนาคราชสวยๆนะครับผมกระถางนี้ได้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับผมนะฮะ เศรษฐีเงินล้านไม่ใช่เศรษฐีเงินล้านเศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะกระถางนี้นะครับผม นะฮะเป็นตัวหน้าแดงนะครับผมได้อยู่ที่ เอาไปสามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาทนะครับนะเศรษฐีเงินล้านส่วนตัวหน้าแดงนะหายากนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับเป็นไม้เมล็ดนะกระถางนี้นะครับผม นะกระถางนี้ได้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับผม นะครับ กระถางนี้เป็นทศกัณฐ์หน้าทองนะครับผมนะทศกัณฐ์หน้าทองนะลูกค้า หายากนะนะครับผมจำนวนค่อนข้างไม้ทำยากครับผมนะฮะ ทำให้ป้ายนะครับผมทศกัณฐ์หน้าทองกระถางนี้แบบป้ายสวยเหลือเกินนะครับได้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมนะฮะ ต่อมาเป็นเก้าแต้มนะฮะแดงเข้าแล้วนะนะครับผมนะ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับผมเก้าแต้มนะครับผมได้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผมเก้าแต้มนะครับเจ็ดร้อยบาทนะฮะไม้ rare item นะครับผมครับมณีล้อมเพชรแยกหน่อนะฮะกระถางนี้นะครับผมได้อยู่ที่เอ่อร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ ต่อมาเป็น กระถางนี้นะครับผมนะฮะ เอ่อ พรพุทธะนะครับผมนะฮะพรพุทธะเป็นไม้ใหม่นะครับผมนะครับกระถางนี้ได้อยู่ที่อ่ะ พันสี่นะครับผมนะครับพรพุทธะนะครับผมไม้ไซส์แม่พันธุ์แล้วนะพรพุทธะนะครับ วันนี้ลงให้ร้อยนึงนะครับผมนะฮะผมก็ประมูลมานะครับเป็นไม้ ไม้สวยนะครับผมนะฮะไม้เหลืองนะครับนะเป็นไม้ป้ายเหลืองนะฮะพื้นเขียวนะครับ พันสี่ร้อยบาทนะครับผมพรพุทธะนะครับผมนะฮะใครสายธรรมะนะครับนะ อันนี้เป็น อะไรสุพรรณหงส์นะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมีสองต้นนะครับผมนะฮะสุพรรณหงส์นะฮะเป็นบอนใบ หอกนะครับผม เออ เอา อันนี้เป็น รัชโยธรรัชโยธินนะครับผมรัชโยธินนะฟอร์มใหญ่นะสามร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับรัชโยธินนะครับผมนะฮะ อันนี้เป็น เอ่อ เจ้าล้านช้างนะครับผมไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเจ้าล้านช้าง นะครับ ไม้ด่างกระถางนี้นะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม้ด่างกระถางนี้นะฮะอยู่ในกระถางหกนะครับ ไม้ด่างกระถางนี้นะไม้ลงหัวแล้วนะลูกค้าอยู่อยู่กับผมมานานแล้วครับร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ สีเลิกงามนะครับผมสามร้อยบาทนะครับไซส์ใหญ่ๆนะครับผมนะฮะปล่อยให้อยู่ที่สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสีเลิกงามนะครับผมนะฮะ ต่อมานี่ก็ไม้เมล็ดนะฮะทรงนี้นะฮะไม้เมล็ดลูกค้า ครับ กระถางนี้นะครับได้อยู่ที่หลอดใหม่ลูกค้านะฮะอย่างสวยเลยนะครับกระถางนี้ได้อยู่ที่เอ่อ เอาไปสามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาทนะครับ ครับเดี๋ยวมาฝั่งนี้บ้างนะ ฝนตกทั้งคืนเลยฮะ ตู้นี้มีอะไรบ้างนะอ่ะ ครับเป็นหน้าเมืองนนท์แผงนะลูกค้านะเมืองนนท์นะครับผมนะครับได้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าแผงเหมือนกันนะครับนะกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทอันนี้หลอดใหม่นะลูกค้านะครับฮาร์ฟเลยนะฮะเกินฮาร์ฟด้วยนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นน้ำเมืองนนท์แผงนะครับนะ เป็น มณีสัตบันนะครับผมนะครับห้าสิบบาทนะครับผมมณีสัตบันนะครับ กระถางนี้นะเป็นบัวแก้วเกสรนะครับผมบัวแก้วเกสรไม้ของอาจารย์ปอนะครับ ครับบัวแก้วเกสรนะครับผมนะฮะ หลอดใหม่นะครับอย่างสวยเลยครับผมนะครับใบนี้มีจะมีตำหนิแต่เป็นใบเบี้ยนะครับลูกค้าครับบัวแก้วเกสรได้อยู่ที่ เอาสองร้อยห้าสิบนะครับกระถางสี่นะครับ อ่าขนนกนะครับผม ขนนกด่างนะครับ เป็นบอล ใบขนนกนะครับนะฮะ ครับวันนี้ปล่อยให้อยู่ที่ ห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับนะฮะขนนก ครับนี่อีกฟอร์มนะครับนะฮะ ด่างสวยๆนะครับผมนะฮะเป็นบอลใบขนนกนะครับผมนะฮะเป็นขนนกด่างนะฮะสวยๆ นะครับห้าร้อยบาทนะครับผม อ้าวเสือดำนะครับผม นะครับเสือดำกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบนะครับผมเสือดำนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับวันนี้เอาเท่าทุนเลยนะครับอยู่สองกระถางนะครับเลือกหน้าเอานะครับนะครับอันนี้เป็นหน้าเข้มๆนะครับเสือดำนะครับ นะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเหลือสองต้นนะครับนะฮะ <coughs> ต่อมาเป็นจตุรเทพนะครับผมจตุรเทพนะครับ ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจตุรเทพนะครับผมนะครับ ผู้เฒ่าจันทานะครับผมผู้เฒ่าจันทากระถางนี้นะครับ นะผมปล่อยให้แบบเท่าทุนเลยนะครับนะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับผู้เฒ่าจันทานะครับผมมาบอลกราบนะครับ หรือว่าจะเป็นองค์ดำนะครับผมนะฮะองค์ดำนะครับกระถางนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทบอลกราบนะครับเป็นบอลด่างนะครับโตขึ้นอย่างสวยเลยฮะใบจะ แบบออกนินแล้วก็ด่างนะครับผมนะด่างชมพูขาวนะฮะ อ่ะบอลใบหอกนะครับผม สวยๆฮะกำลังเลี้ยงนะครับผมนะครับ เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะบอลใบหอกครับ ดูหน้าไม้เอานะครับนะลูกค้า ครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับปล่อยให้อยู่ที่ นะเจ็ดร้อยบาทนะครับผมไม้เมล็ดใบกลมนะครับผมนะเจ็ดร้อยบาทนะครับกระถางนี้ ออปติมัสนะครับผมอยู่ในกระถางห้านะออปติมัสนะฮะไม้ rare item นะครับไม้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะครับออปติมัสนะ ก็กำลังเลี้ยงเลยนะครับผมนะฮะผมเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆนะครับผมนะครับได้มา สองพันสามร้อย เอาวันนี้ปล่อยให้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่ สองพันหกร้อย นะครับนะวันนี้เอากำไรแค่ค่าส่งพอนะครับผมไม่ใช่กำไรหรอกครับเป็นค่าขนส่งนะครับผมนะฮะค่าใช้จ่ายของผมนะครับ นะออปติมัสปล่อยในราคา สองพันสี่ร้อย บาทนะครับผมออปติมัสนะครับผม นะฮะ <coughs> แล้วดูในกลุ่ม rare นะครับผมนะครับ ไม้ rare item นะฮะ ครับต่อมาเป็น บอลใบใบไผ่นะครับผมนะครับเป็นบอลใบไผ่นะครับผมนะฮะคุณคุณลูกค้าดูหลอดใหม่นะลูกค้านะฮะอันนี้หลอดล่าสุดนะครับว่าเทพขนาดไหนนะครับนะครับกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาทอยู่ในกระถางหกนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะฮะเป็นบอลใบไผ่นะครับ ตอนนี้จะกลายจะกลายคล้ายๆจะเป็นหอกไปแล้วนะครับสะโพกใบล่าสุดเริ่มมานะฮะนะฮะ น้องเปิดด่างนะหลอดนี้อย่างจึ้งเลยนะครับผมนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะครับ อ่าอันนี้ไผ่นะครับผมนะครับเป็นบอลใบไผ่นะฮะสวยๆนะครับ เป็นบอลใบไผ่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาบอลใบไผ่มาเปรียบเทียบดูนะครับอันนี้มันนะต้นนี้นะครับเจ็ดร้อยบาทกำลังจะเข้าหอกแล้วนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ในอนาคตนะครับอีกสักสองเดือนนะเขาจะเปลี่ยนไปเลยนะครับผมความด่างความป้ายของเขาจะเข้าเลยนะนะครับอ่ะ อันนี้เป็นบอลใบไผ่นะครับผมอันนี้เป็น ไผ่เหมือนกันนะแต่เป็นมณีนินนะครับผมมณีนินนะครับ ใครยังไม่มีนะอย่างสวยเลยนะครับผมมณีนินเจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะครับบอลใบไผ่กระถางนี้ก็อยู่ที่นะเอาไปห้าร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ เดี๋ยวดูหลอดใหม่นะจะขนาดไหนนะครับผมนะครับ หายากนะครับตัวเมื่อกี้ อ้าวอันนี้ก็ ใบหอกแล้วกันนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับผมนะฮะใหญ่แล้วนะครับผมปล่อยได้แล้วนะกระถางนี้นะครับเอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมใบเริ่มยาวขึ้นยาวขึ้นนะฮะแล้วก็เริ่มกัดสีนะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นบอนป้ายหรือเปล่านะครับนะฮะ แต่ตัวนี้กัดสีสวยเหลือเกิน ครับต่อมาเป็น เอ่อ ริบบิ้นนะครับผมริบบิ้นต้องแบบสีม่วงขึ้นม่วงขึ้นนะครับ อันนี้อย่างสวยนะใบม้วนเลยนะครับผมนะฮะถือว่าตรงตามตำรานะของแอดมารีนะครับผมนะครับเขาเป็นเจ้าของไม้นะครับ แอดมารีนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะฮะแม่พันธุ์เลยนะครับผม นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะฮะกระเนียกระถางแปดนะครับผมนะฮะ ริบบิ้นนะครับผมนะฮะ ครับต่อมาเป็นเอ่อ อสูรนะครับผมนะครับแต่ไม่รู้อสูรตัวไหนนะครับแต่ตัวนี้ที่ผมเอามานะครับผมนะ อ่ะ ผมเรียกเป็นไม้เมล็ดแล้วกันนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นต้น ต้นที่ว่า หน่อนะครับผมแต่จะเป็นหน่อใหญ่นะครับเขาจะเป็นกอใหญ่นะเขาผมแบ่งเข้ามาทำนะครับผมนะฮะ อันนี้ให้ดูนะครับว่าหน่อที่โตๆนะครับผมนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะฮะ ดูใบนะครับผมนะผมแบ่งสองหน่อนี้นะครับผมหน่อนี้ได้อยู่ที่ เอาไป แปดร้อยบาทนะครับผมนะครับแปดร้อยบาทนะครับผมหน่อนี้นะครับ นะฮะ กระถางนี้นะครับได้อยู่ที่ นะ กระถางนี้ได้ได้ใหญ่หน่อยนะครับผมนะครับแล้วก็หน้าไม้กัดแบบนะสูสีกันเลยนะครับผมนะครับขออยู่ที่พันสองนะครับผมกระถางนี้นะครับพันสองร้อยบาทนะครับผมนะครับ <coughs> ครับไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดกระถางนี้นะ ครับได้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ปีศาจแดงนะครับผมนะครับปีศาจแดงนะครับ กระถางนี้นะครับได้อยู่ที่ สองพัน ห้าร้อย บาทนะครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับ กระถางแปดล้นๆแล้วนะครับผมนะครับ เศรษฐีปีชวดครับผมนะครับเศรษฐีปีชวดนะครับกระถางนี้นะครับ เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับหน้าครบเลยนะครับผมนะฮะมีทั้งแดงและก็ทั้งเหลืองทองนะครับผม นะครับเป็นชิ้นผ่าที่ชิ้นใหญ่นะครับสามร้อยห้าสิบนะครับผม หรือจะเอาหน่อนะครับผมหกร้อยบาทนะครับเป็นเป็นแยกหน่อนะครับหกร้อยบาทนะครับเศรษฐีปีชวดนะครับ รัตนรุ่งเรืองนะครับผมนะฮะรัตนรุ่งเรืองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้ก็รัตนรุ่งเรืองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มหาสิทธิโชคนะครับผมมหาสิทธิโชคนะครับ มหาสิทธิโชคกระถางนี้สองร้อยบาทนะครับผมมหาสิทธิโชคนะครับ กระถางนี้ก็ได้อยู่ที่สองร้อยบาทนะครับมหาสิทธิโชคนะครับ อ่ะ เศรษฐีปีชวดนะครับเอาแบบไวๆเลยนะครับผมนะครับหลอดใหม่มาแล้วนะลูกค้า อันนี้เศรษฐีปีชวดนะครับผม หลอดที่สองมาแล้วนะครับเปิดได้แล้วนะครับผม <coughs> ได้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับเศรษฐีปีชวดกระถางนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เพชรบูรณ์นะครับผมนะครับเพชรบูรณ์นะ ไม่รู้ว่าแผงหรือเปล่านะฮะแต่ เห็นว่าหลอดใหม่เปิดป้ายซะแบบนะ มีเสน่ห์เหลือเกินนะครับเพชรบูรณ์นะครับได้สามร้อยห้าสิบนะครับผมเพชรบูรณ์นะครับกระถางนี้ อ่ะไม้เมล็ดนะครับผม ไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม้เมล็ดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ หรือว่าจะเอาเป็นเศรษฐีปีชวดนะครับผมนะครับ นะกระถางนี้นะครับผม เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ครับนี่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเศรษฐีปีชวดนะครับ อันนี้นารีบูรพานะใช่ไหม นารีบูรพาหนึ่งร้อยบาทนะฮะไซส์บึ้มๆครับเป็นแยกหน่อครับผมนะครับ อันนี้เป็น สีคุณปื้มนะครับผมนะครับ หลอดใหม่มาแล้วนะครับผมเอาไปแปดสิบบาทครับผมนะครับแปดสิบบาทนะครับ นะครับสีคุณปื้มแปดสิบบาทนะครับผมนะครับ ดาบมังกรหยกครับ ศิลาแผงนะครับผมนะครับกระถางนี้นะฮะ เป็นดาราป้าย นะครับหน้าดำป้ายเขียวนะครับผมนะครับ เป็นตัวหน้าดำป้ายเขียวนะครับนะครับ ผมเอากระถางละ กระถางละสองพันนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นดาราแผงนะครับป้ายพาเทลนะครับผมนะฮะเป็นหน้าดำนะครับผม ดูนะ ครับกระถางนี้พันสองนะครับผมพันสองร้อยบาทนะครับผม นะครับ ครับกระถางนี้ใหญ่หน่อยนะครับผมนะครับใหญ่หน่อยนะครับ เป็นตัวหน้าดำนะครับผมนะครับเป็นตัวหน้าดำนะฮะ หน้าดำนะฮะเดี๋ยวจะ ดำขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอันนี้เป็นหลอดใหม่ๆของเขานะครับผม นะครับก็จะหลอดใหม่มาอีกแล้วนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับเอาไป หนึ่งพันบาทนะครับผมกระถางแปดนะครับผมลูกค้า ใบทิ้งเลยนะ อ่ะ ครับกระถางละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมนะครับ ดารานพรัตน์นะครับผมนะฮะ อันนี้เป็นตัวใบกลมนะครับผมนะครับดารานพรัตน์ใบกลมนะฮะ ดำใบกลม ด่างเขียวพาสเทลนะครับผม กระถางนี้นะครับผมดารานพรัตน์นะครับผมนะครับ เป็นตัวแผงนะครับผมนะฮะเป็นตัวแผง นะลูกค้าเป็นตัวแผงนะครับนะ กระถางนี้นะครับได้ สามพัน นะครับผมนะครับ สามพัน บาทนะครับผม นะฮะ สามพัน บาทนะครับผมดารานพรัตน์แผงกระถางนี้นะครับ เอาไป สองพันเก้าร้อย พอครับผมนะครับ ใบทิ้งน้ำแล้วนะ เป็นพวกดาราแผงที่ดาราเก็บนะครับ นี่ก็แผงนะครับ ออกหน่อแล้วนะ นี่ก็เป็นดาราแผงนะฮะ อย่างกับ เนี่ยถ้าป้ายป้ายขึ้นมาก็คือ เอ่อ ตัวใหม่นะครับผมนะฮะ อ่ะกระถางนี้นะครับเอาแบบไวๆเลยนะครับผมนะครับเป็นดาราแผงนะครับผมนะฮะ เอาไปพันห้านะครับผมนะครับกระถางนี้นะกระถางแปดนะครับผม นี่นะครับกระถางแปดนะครับดาราแผงนะครับ ใบนี้น่าจะทิ้งนะเดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะครับ ครับกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่พันห้าร้อยบาทนะครับผมนะครับเรื่องเงียบเลยครับผมนะครับ เป็นเจนสองนะครับผมนะครับ เมืองเกาะเกร็ดนะครับผมนะครับเอาแปดสิบบาทนะครับผมนะ เป็นดารา แผงนะครับผมนะฮะนี่ผมทำจำนวนไว้นะครับ ครับ กระถางนี้นะครับผม กระถางนี้เอาไปเจ็ดร้อยนะครับผมนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับผม ครับเดี๋ยวมาปล่อยดารา เป็นตัวแผงหน้าดำนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมให้อีกสองต้นนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวดูนะครับลูกค้า เป็นตัวหน้าดำนะครับผมนะฮะ ดูนะครับครับกระถางละ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะครับ ดูนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับผม กระถางนี้สองกระถางนะครับกระถางละเจ็ดร้อยบาทนะครับผม นี่ก็ ราคาหวนนะครับผมนะครับฟอร์มนี้ผมเห็นขายอยู่พันกว่าบาทนะครับเป็น เป็นเอ่อ อะไรนะ ปราสาทเพชรนะครับผมนะครับปราสาทเพชรอันนี้เป็นหน่อด้วยนะครับ กระถางนี้นะครับเอาไปสองร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับปราสาทเพชรนะครับเป็นแยกหน่อนะครับ ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ เอ่อศูนย์เก้าสี่นะครับเจ็ดสองเก้านะครับสี่สามแปดห้านะครับผมนะครับ บริการปลายทางห้าสิบบาทเหมาๆนะครับผมนะครับ อันนี้บอลใบหอกนะลูกค้าบอลใบหอกนะครับใบหอกนะฮะเป็นแยกหน่อด้วยนะลูกค้าแยกหน่อนะครับเอาไป เอาไปสองร้อยบาทนะครับผมนะครับ ก็ เกาะเกร็ดนะครับผมนะฮะเกาะเกร็ดนะครับเอาไปห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ นี่ก็เกาะเกร็ดนะครับผมนะฮะเกาะเกร็ดห้าสิบบาทนะครับผมนะครับท้ายๆแล้ว นี่เป็น ซับดียิ่งนะครับผมนะฮะซับดียิ่งนะครับ กระถางนี้เอาไป แปดสิบบาทนะครับผมซับดียิ่งนะครับ นี่เป็นมูซันคิงนะครับผมนะฮะ มูซันคิงนะฮะเอาร้อยเดียวนะครับผมนะครับมูซันคิงนะฮะ ครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะครับครับวันนี้สวัสดีครับ